สวัสดีครับผม Bacon Gamer TH นะครับ วันนี้ผมก็กลับมาแล้วครับผม แต่กลับมากับเกม Blue Archive วันนี้ผมจะมาสุ่มกาชาฟรี100 โลครับผม วันนี้เป้าหมายพิเศษของผมนะไม่มีอะไรพิเศษครับ มีแค่อาโกเดครับผม เป้าหมายแค่นี้จริงผมตอนนี้ผมมี2รหัสและรหัสอันนี้รหัสอะไรครับผม อีกรหัสรอง ถ้าไม่ออกถ้าออกทั้งสองรหัสนี้ผมว่าผมต้องพิจารณาใหม่แล้วกับ ความดวงดีของผม ถ้าผมได้อาโกเดสผมอาจจะสุ่มมาโคโตะต่อก็ได้นะ แต่อิโรฮะเหรออิโรฮะเก็บแล้วกันจ้ะมาเริ่มกัน10 โลแรก โอ้วัดเดย์ โอ้ อู้ อู้อู้อู้ ใบที่9ใบที่ 9 7
嬉しい。自警団任務の延長ですね。
ผมนับแน่นะไม่ผิดนับไม่นับ 8
ご主人様と一緒に楽しい
9มาละ เฮ้ย โอเค
こんにちは。いるの？
เปิดมา10 โลแรกไม่แย่ไม่แย่ ไม่แย่ถือว่าดี ต่อ ยังเหลืออีก90 โล โกเดส มาเถอะมาเถอะ เอาอีกแล้วมาแล้ว เดท เขียนยังไงอ่ะผมลืมเอาสระเอได้แค่สระเอไปแล้วไปที่7
団任務の延長ですね。
7อะไรเราเปิดมาได้ดีเปิดมาได้ดี20 โลแล้วออกม่วง2 ครั้งไม่แย่ไม่แย่ดีดีดี โอเคโอเคปกติ ปกติ ปกติเลย ไปที่7อีกแล้วไปที่ 7อีกแล้ว
本の中の物語のように
ผมจะกด skip นะครั้งนี้
物語が
ไม่เอาแล้ว ไม่เป็นไรเพิ่งแค่30 โล เราผมยังเหลืออีกตั้ง70กับอีกรหัสรองอีกรหัสหนึ่งก็คือเหมือนว่าผมเหลือ170โอ้ ว้า ขอล้างกันหน่อยตุมาโคโตะติ โอเค โอ้ โอ้ อีก50 โล อีก50 โล อีก40 โล
会えて嬉しい。
ปึ๊บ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 เฮ้ย อาโกเดตอาโกเดตตัวที่10 9
お祭り。怪我をされた方はいらっしゃいます。
10อ่ะ อ๋อโอ้
若葉ひなたと申し。
สวัสดีฮินาตะ ตอนนี้ครับผมเราได้แค่30 โลครับผมตอนนี้ไปเลยไม่ต้องอะไรมากคือปุ๊บปุ๊บ
ご主人様と一緒に楽しい一日を始めちゃおう。
ผมว่าพอแค่นี้อย่าไปต่อเลย เดี๋ยวผมขอเวลาสักพักหนึ่งเปลี่ยนรหัสก่อนนะครับผมกลับมาแล้วครับผมตอนนี้มารหัสรองครับผมมาดูกันว่า
いつもお疲れ様です。
ผมจะได้
先生。
วันนี้ quest ผมจะประสบความสำเร็จหรือไม่ในการได้ อาโกะเดสครับผม หลังจากนี้ครับผมจะให้น้องสุ่มครับผมจะเป็นคนพูด react และอะไรต่างๆแต่น้องผมจะเป็นคนกดสุ่มครับผม ต่อไปนี้ครับผม10 โลฮะ ไปแล้วฮะ10 โลแรก โอ้ฟ้า มาเลย เซ็นก่อนน้อง เซ็นน้อง <laughs> ไม่ ตกลง จะกดกลับไปหน้าตู้หรือจะสุ่มต่อถ้ากดสุ่มต่อจะเริ่มต่อเลยแต่ถ้ากลับไปหน้าตู้นี้ โลที่20ของ วันนี้ จังฟ้าเหมือนเดิมบัวไข่บู ปกติ ปกดอก ปกดอก
奥空彩音です。
มาฟีส มาของมาโกโตก็ได้ นั่นแหละไข่ก็ได้ มา ใบที่ห้าใบที่ห้าครับผม
本の中の歌、
สี่
本の中の物語のように。
แล้วก็ ห้า Yes go
降臨してやったぞ。
อาโกเดสต่อไปเป้าหมายต่อไป ไปตู้เดิมนั่นแหละไปเลย หรือว่าหา LL ไม่หา LL ไม่ช่วยไม่ได้สุดท้าย 10 สุดท้าย
いくらでも協力します。
ผมไม่ยอมแค่นี้หรอก เกมเพิ่งเหมือนจะแจก นี่ครับผม1,200 เพชร เฮ้ยผมมีตัวฟรีนี่นะตัวฟรี2ใบ ผมมีตัวฟรี2ใบ นะครับผมครั้งนี้110เอานะ โลนะ มาเถอะเฮ้ย อาโก อาโกเอาตัวอายุอากาตัวที่สาม ตัวที่สาม
小さいからってなめないで。
หนึ่งสอง
試練が怖い時。
สาม อะ ไม่
こんにちは。
อาโก
説明や解説が
นะ อีก20 โลสุดท้าย อย่างหมดหวัง เฮ้ย 2
説明や解説が必要なら私に任せてください。
3 ฮะ โอ้
にゃっけおせん。
10 โลสุดท้าย ครั้งนี้ตัดสินที่ เพชร 1,200 เพชรนี้ ว่าออกไม่ออก
浦和花子です。これからいろいろと。
ก็ ที่ว่าสมหวังครึ่งหนึ่ง สมหวังครึ่งหนึ่งได้มาโคโตะแต่อาโกะที่จะสุ่มตอนแรกมันหายไปไหน เหมือนว่าคลิปนี้น่าจะจบแบบได้แค่ครึ่งความหวังความหวังสำเร็จแค่ครึ่งเดียว ก็สำหรับพรุ่งนี้ครับผมพรุ่งนี้ผมน่าจะมีคลิปสุ่มตู้ฮินดาเดย์ครับผมแล้วสำหรับคลิปนี้ก็ขอเพียงจบเพียงแค่นี้แล้วกันครับผมเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม